ลืมรหัส Facebook ดูได้ง่ายๆ ทั้ง Android และ iOS อัปเดตล่าสุดในปี 2023 ทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคน ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel สำหรับคลิปนี้ครับมาเอาใจใส่ลืมหน่อยแล้วกันนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนชอบลืมรหัสผ่าน Facebook กันครับ ก็ปกติครับเราจะใช้สักทีหนึ่งก็ตอนที่เราจะเปลี่ยนมือถือใหม่นะครับ หรือว่าตอนที่เราอยากจะย้ายบัญชีไปใช้กับอีกอุปกรณ์หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่แปลกครับที่เราจะลืมเนาะวันนี้ครับผมมีวิธีการดูรหัสผ่านง่ายๆ มาบอกกับทุกคนครับ โดยที่เราครับไม่ต้องกดเข้าไปยังแอปพลิเคชัน Facebook อะไรต่างๆ เลยนะฮะให้เราครับ ทำการกดเข้ามายัง Gmail ของเราเลยครับอยู่ตรงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนดูไอคอนที่เป็นรูปคนนะครับด้านบนตรงนี้เลย Android และ iOS ทำเหมือนกันเลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยกดมาที่จัดการบัญชี Google ครับ ถ้าเป็น Android นะครับมันก็จะเด้งเข้าไปยัง Google Chrome ให้กับเราอัตโนมัติเลยนะฮะแต่ณที่นี้เนี่ยก็คือพูดง่ายว่าของเราเนี่ยใช้เป็น iOS ครับมันก็จะเด้งมาหน้าต่างเหมือนกันเลยนะครับทั้ง Android และ iOS หลังจากนั้นครับให้เราครับปัดมาฝั่งนี้ครับปัดมาเรื่อยๆครับและดูตรงนี้เลยนะครับที่เขียนว่าความปลอดภัยนั่นเองครับกดไปเลยครับ และให้เราครับทำการเลื่อนลงมาดูด้านล่างสุดเลยนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านนั่นเองครับ กดไปเลย หลังจากนั้นครับ เขาก็จะขึ้นเลยนะครับว่า Gmail นี้เนี่ยได้บันทึกรหัสผ่านของ Facebook ของเราเอาไว้ ถ้าใครมีหลาย Gmail มี Instagram มี TikTok อะไรต่างๆครับ รหัสผ่านก็จะถูกบันทึกไว้ในนี้ เราก็สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Facebook เนาะ ถ้าสมมติใครอยากจะดูเฉพาะ Facebook ครับ ก็กดเข้าไปยัง Facebook เลยครับ ปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่รหัสผ่าน Gmail ครับ แต่ถ้าสมมติเป็นมือถือ Android นะครับ เราก็สามารถดูได้เลยเนาะ อันนี้ผมขอใส่รหัสผ่าน Gmail สักครู่หนึ่ง เมื่อเราใส่รหัสผ่าน Gmail เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เราเนี่ยกดถัดไปเลยครับ รอสักครู่หนึ่งครับ เขาเนี่ยก็จะแสดงรหัสผ่านให้กับเราแล้วนะครับ เพียงแค่เรากดที่ดวงตาตรงนี้ครับ ก็สามารถที่จะดูรหัสผ่านได้แล้วนะครับ กดปุ๊บก็คือสามารถคัดลอกแล้วก็ไปใช้ในมือถือเครื่องอื่นๆได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือง่ายมากนะครับวิธีการดู แล้วก็ใครครับที่อยากจะลบครับ ก็สามารถกดลบได้เลยนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพได้อีกด้วยนะครับ วิธีนี้ สำหรับวิธีนี้นะครับก็เหมาะสำหรับใครที่มีบัญชีมือถือหรือว่าบัญชี Google ต่างๆ ที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นก็คือมีบัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับ ไม่ได้มีหลาย ๆ บัญชีให้เราปวดหัวนะครับ ก็คือสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าใครนะครับที่มีหลาย ๆ บัญชีครับ แนะนำครับว่าให้เปลี่ยน ถ้าสมมติว่าเราหาในบัญชี Gmail อันนี้ไม่เจอก็ให้ไปดูในบัญชี Gmail อื่น ๆ นะครับ ก็คือทำขั้นตอนเหมือนที่ผมแนะนำไปข้างต้นนี่แหละนะครับ แต่ก็เพียงแค่สลับบัญชีเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone ครับ Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 ปีเครื่องสำรอง
เฮ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย